สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองทาโรเทเลอร์ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ ปรึกษาส่วนตัว แอด LINE หมอปองนะครับ ว้าว <laughs> The Devil นะครับ โอเค อ่ะ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค <coughs> สูดหายใจลึกๆนะครับผม <laughs> Ten of Swords สถานการณ์บางอย่างเนี่ยได้มาถึงจุดที่มันสิ้นสุดนะครับผม คุณเป็นคนเลือกที่จะ จบความสัมพันธ์ จบสิ้นสุด จบสถานการณ์ตัวนั้นลงไปนะฮะ เพราะว่า มัน มันเป็นความผิดพลาด มันเป็นความ เสียหายนะฮะ มัน แล้วมันผ่านไปแล้วด้วยนะครับผม คุณก็เลยคิดว่า โอเค ไอสิ่งที่ไม่ดีตรงนั้นเนี่ย ก็จบสิ้นมันตรงนั้น แล้วก็ มุ่งหน้าหาโอกาสใหม่นะครับผม โอกาสใหม่มันมีเสมอนะ ทุกๆ ทุกๆการจบสิ้นเนี่ย มันจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เสมอนะครับผม คราวนี้ พลังงานในอดีตนะครับผม The Devil The Tower แล้วก็ Judgment นะฮะ ความสัมพันธ์ที่คุณเคยเป็นเหมือนกับ มีภาระผูกพันนะฮะ มี เหมือนเหมือนกับเป็นความเป็นภาระเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ถูกโซ่ตรวนนะฮะ เหมือนกับ The Devil อ่า มันได้มันได้อะไรครับผม มันได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะฮะ อืม มันได้พังทลาย มันได้จบสิ้นไปแล้วนะครับผม ตอนนี้มันเหลือแค่ตัวคุณเองที่จะดำเนินการยังไงเนี่ย มันมาถึงจุดที่เป็น The Judgment นะครับผม คือมันมีสถานการณ์บางอย่างที่ ที่คุณน่ะเหมือนตกเป็น ตกเป็นเบี้ยล่าง ตกเป็น ผม ผมบอกไม่ถูกอ่ะ มันเหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยแฟร์ มันไม่ค่อยดีนะครับผม แต่ว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างอยู่ๆมันเปลี่ยนไป คือ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นคู่ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานะฮะ คือสถานการณ์ที่มันเหมือนกับเป็นพันธนาการอยู่ๆมัน มันจบสิ้น มัน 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 มันคลี่คลายออก มัน มันเปลี่ยนไปนะครับผม The Judgment อ่า มันถึงเวลาแล้วนะฮะ ที่ ที่สถานการณ์มันจะถูก ถูกทำให้จบสิ้น แล้วก็เพราะว่า The Judgment เนี่ยมันเป็น Major Arcana มันเป็นไพ่ที่หมายถึงพลังงานภายนอกที่กระทำต่อตัวคุณนะฮะ แล้วก็สถานการณ์ของคุณ ก็เปลี่ยนจากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีไปเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับผม ผมคิดว่าคือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มที่ดีในการที่จะเดินออกมานะครับผม มันเป็นจุดเริ่มที่ดีในการสิ้นสุดพลังงานตรงนั้น Two of Swords Six of Six of Swords คือนั่นแหละใน <coughs> Clarify the Devil ตอนที่คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นั้นน่ะคุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจไม่ได้ คุณต้องคุณอาจจะมีประเด็นที่ต้องพึ่งพาเขา หรือว่าคุณอาจจะมีประเด็นที่จำเป็นที่จะต้อง คือไม่ใช่เป็นประโยชน์ของตัวเอง อาจจะเป็นประโยชน์ของตัวเอง หรืออาจจะเป็นประโยชน์ของ ของผู้อื่นนะฮะคำว่าประโยชน์ของผู้อื่นเนี่ยเหมือนเช่น เหมือนกับคุณทน <coughs> ทนอยู่ในความสัมพันธ์เพราะลูก หรือว่าทนอยู่ในความสัมพันธ์เพราะ เอ็กซ์ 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 คือ คุณมีเหตุผลนะครับผม แต่ว่ามันมาถึงจุดหนึ่งสถานการณ์ตรงตรงเนี้ย ที่ อยู่ๆมันทำให้ ทุกอย่างสถานการณ์มันคลี่คลายขึ้นนะครับผม อืม The Tower โอเค ผมขอ clarify The Tower เพิ่มนะครับ ผมอยากรู้ว่าอะไรที่ <coughs> ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับผม Eight of Wands โอเค เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับมีบุคคลภายนอกหรือว่ามีคนอื่นที่คุณไม่ได้ คาดคิดไว้อยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ย เขาเข้ามาติดต่อ เขาเข้ามาพูด เขาเข้ามาช่วยนะครับผม แล้วก็ เหมือน สถานการณ์นี้มันเหมือนกับคุณได้ได้ได้เจอหรือว่าได้ พบหรือว่าได้ สื่อสารนะฮะออกไปนะ เอ่อแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ <coughs> ส่วนหนึ่งมันเป็นความ มันเป็นความพยายามของคุณด้วยนะครับ Seven of Wands เป็นความพยายาม เป็นความ เหมือนกับยืนหยัด ในจุดยืนของคุณ อารมณ์เหมือนกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คนที่สร้างความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ย เขาจะเหมือนกับแพ้ แพ้ภัยแล้วก็หนีหายออกไปนะครับ ในปัจจุบันนะครับผม พลังงานในปัจจุบัน Three of Swords นะฮะ ยังเจ็บแผลอยู่นะฮะ ยังยังยังมีความรู้สึกว่าแบบ โอเค เพราะว่าอาจจะมีความผูกพันหรือว่าอาจจะมีภาระผูกพันนะฮะ มาด้วยกันอยู่ มันก็เลยยังยังยังไม่หายดี แต่ว่า <coughs> คนที่ที่ผมที่ผม clarify Eight of Wands เนี่ยมาโผล่ใน <coughs> ในพลังงานในปัจจุบันด้วย แสดงว่าคนที่เข้ามาช่วยคุณ ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาก็ส่งผลมาพลังงานส่งผลมาในอดีตด้วยนะครับ เอ้ยในปัจจุบันด้วย พลังงานที่เข้ามาในอดีตเนี่ยส่งผลมาใน มาในปัจจุบัน Eight of Wands อืม Eight of Wands เอ่อ Knight of Pentacles <coughs> โอเค ในตอนนี้เนี่ย สถานการณ์มันดู มันไม่มีความคืบหน้า มันไม่มีความเปลี่ยนแปลง มันไม่มีความเหมือนกับพัฒนาไป แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวปัญหาเนี่ยมันได้ถูก กำจัดนะครับ <laughs> นึกอยู่ตั้งนาน จะพูดว่าเป็นจำกัด กำจัดออกไปแล้วนะครับผม ตัดออกไปแล้วนะครับผม ทำให้พ้นจากสถานการณ์นั้นไปแล้ว <coughs> คราวนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องรอเวลาสักเล็กน้อย รอเวลาอะไรครับ รอเวลาเรื่องของการรักษา ความรู้สึก การรักษา จิตใจ การรักษาตรงนี้ว่า อืม เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องแลกไปจากจากสถานการณ์ในอดีตนะครับผม อืม เอ่อ Three of Swords คุณยังผูกพันกับเขาเหรอ คุณยังผูกพันกับเขาใช่ไหม คุณคุณยังรู้สึกอยู่อ่ะ อืม ผมรู้สึกได้เลยว่าคุณยังรู้สึกอยู่ อืม เนี่ย Nine of Cups นะครับผม คุณยังรู้สึกอยู่กับคนที่อยู่ในอดีตของคุณ อืม Nine of Cups Four of Wands โอเค เกือบ คือเกือบที่จะทำสำเร็จแล้วเป็น อ่า เป็นเหมือนกับ ครอบครัวหรือว่าทำให้มันลุล่วงไปได้ แต่มัน อ่า มัน มันไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ครับ เพราะว่าความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ คือเขาไม่ได้จริงใจมาตั้งแต่แรกนะครับผม อืม โอเค ต้องใช้เวลาแหละครับ ต้องใช้เวลา อ่า คุณ คุณยัง จริงๆ คุณยังรู้สึกติดอยู่ในความคิดอยู่ว่า อยู่ในความรู้สึกว่า อืม คือน่าจะได้ นั่นคือครอบครัว นั่นคือคนที่ คนที่คุณคิดว่าเขาจะใช่อะไรแบบนี้นะครับผม ผมเข้าใจนะ มัน มันไม่ง่ายนะ แต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงนี้แหละ เชื่อผม Knight of Pentacles Knight of Pentacles อืม คือ เป็นการ สถานการณ์เนี่ยมันเปิดขึ้นแล้วมันแสวงหามัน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 เป็นการเหมือนกับเดินหน้าต่อเพื่อแสวงหาโอกาสที่ดีแต่ว่าคุณเองอ่ะยังมี ความรู้สึกที่ยังไม่มั่นคงไม่มั่นใจแล้วก็ยังช็อกอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เออคือผมไม่แน่ใจว่าทำไม เขาถึงมีอิทธิพลมากสำหรับคุณขนาดนั้นนะ อืม โอเคเขาคงเป็นคนที่มีความหมายมากสำหรับคุณนะครับผม ในอนาคตอันใกล้นะครับผม Six of Swords ในที่สุดคุณก็ตัดสินใจได้ใช่ปะล่ะในที่สุดคุณก็ตัดสินใจได้ Six of Swords Five of Swords นะฮะ ในที่สุดคุณก็เข้าใจสถานการณ์ว่าโอเคมันเป็น ชีวิตมันเป็นสถานการณ์มันเป็นสถานการณ์บทหนึ่งที่มันพอมันถึงจุดสิ้นสุดมันมาถึงจุดจบแล้วคุณก็ต้อง เก็บมาเป็นบทเรียนเก็บมาเป็น สิ่งที่คุณควรที่จะระวังเพื่อที่จะไม่ให้เกิดในอนาคต อืม อืม ผมขอ clarify ตัว Nine of Wands อืม Nine of Wands นะ Eight of Pentacles Three of Swords Eight of Pentacles Three of Swords เอ่อ ส่วนที่ คือผมเข้าใจอ่ะ <laughs> Three of Swords มันตามมาถึงใน พลังงานในอนาคตด้วยคือคุณน่าจะยัง ยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์นี้ไปช่วงระยะหนึ่งเลยอ่ะ อืม ผมเข้าใจนะว่า มันยากสำหรับคุณน่ะ เพราะว่าพลังงานเรื่องของความเสียใจเนี่ย เริ่มต้นนะฮะแล้วก็ติดตามมาในปัจจุบันแล้วก็ตามมาในอนาคตอืม แต่ผมให้กำลังใจคุณนะคุณจะผ่านไปได้ โอเคครับผมและนั่นคือพลังงานที่ผมอ่านได้นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์